สนับสนุนโดยหนึ่งเดียวตอบทุกความต้องการตลอดวัน K Smooth All in One จาก Maybelline New York ริทเดอะสตาร์ลั่นไม่คิดอำลาวงการ บีน้ำทิพย์โต้ไปจันทบุรีกับฮิมยืนยันความสัมพันธ์แค่เพื่อน ออร์แกนราศีไม่ขอพูดถึงความสัมพันธ์หม่อมราชวงศ์พันดิตดิศกุล พบกันช่วงหน้าใน High End
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะซาร่าอนุสราแบตเลอร์ค่ะ
นุชชีนุชรีศรีวานนท์ค่ะ
ริชนอธนินวิรชากจรพัฒน์ค่ะ
เห็นหน้าพวกเราสามสาวแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีข่าวอัปเดตของเหล่าคนบันเทิงมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใครทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ในรายการ
Hi เอ็นค่ะ
Hi N ค่ะ
เริ่มต้นที่ข่าวแรกของดิฉันค่ะ เป็นเรื่องราวของพี่เก๋ชลดา
เฮ้ยอย่าบอกว่าเขาจะสละโสดอีกแล้ว
ว้ายจะพูดเรื่องงานต่างหากวันนี้
อะไรคะ พี่เก๋จะเปิดธุรกิจใหม่เหรอ
ค่ะ
โอ้ maybe
แค่นี้ยังรวยไม่พออีกเหรอคะพี่เก๋ค่ะ
ถูกต้องค่ะซาร่าพูดมาคือถูกหมดเลย แต่ทีนี้เนี่ยที่จะอัปเดตกันเนี่ยนะคะ
อ้าว
พี่เก๋เขาไม่ได้เปิดธุรกิจเพื่อเอากำไรเข้ากระเป๋าอย่างเดียวนะสิคะ
อ้าวแล้วเขาทำยังไงอ่ะ
เออเอาแล้วทำทำไม
นั่นน่ะสิ
เออ
แต่พี่เก๋เนี่ยนะคะเขากำลังทำธุรกิจตัวใหม่ค่ะ ซึ่งจะช่วยกระจายรายได้เขาเรียกได้ว่าอะไรอ่ะ
หารายได้
แบ่งปันรายได้ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสตามต่างจังหวัดค่ะคุณขา
โอ้โห
ก็อยากให้พี่เก๋ช่วยเหลือพวกเราก่อน
สวยมะ ไม่ใช่ <laughs> ว่าแต่จะเป็นธุรกิจอะไรนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็จะเปิดตัวธุรกิจแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวไปถามจากปากพี่เก๋กันเลยดีกว่าค่ะ
จ้ะ
แน่นอนเราทำงานในวงการนี้เราก็มีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับเยอะมากๆนะคะเก๋ก็เลยมีการแบบประกาศขายกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้านะคะทาง Facebook ต้องการรายได้จำนวนหนึ่งเลย ไปช่วยน้องๆที่บ้านนนทภูมิพิการทางสมองทางสติปัญญาซ้ำซ้อนนะคะ ก็ตั้งใจจะนำรายได้ส่วนนี้ไปมอบให้กับพี่น้องที่บ้านนนทภูมิ
หลังจากออกมาประกาศขอเบรกงาน 5 ปีเพื่อกลับไปเรียนเป็นคุณหมอ ก็ทำเอาสาวๆตกใจกันยกใหญ่ กลัวว่าจะไม่ได้เห็นหน้าหนุ่มริทเดอะสตาร์กันอีกนาน งานนี้เจ้าตัวแจ้งว่าระยะนี้ยังคงได้เห็นหน้ากันอยู่เพราะอยู่ในช่วงทบทวนบทเรียนค่ะ
ไปเรียน 5 ปีอะจริงครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปไหน ประมาณเดือนตุลานี้นี่จะกลับไปทบทวนบทเรียนนะครับที่ขอนแก่นมิถุนาปีหน้าค่อยกลับไปเรียนจริงๆ ตัวเล็กก็ยังไม่รู้ว่ามันจะหนักแค่ไหนเพราะว่าเล็กต้องไปกลับขอนแก่นกรุงเทพขอนแก่นกรุงเทพไงต้องมาดูกันทีหลังว่าจะทำอะไรได้บ้าง
ช่วงหน้าเรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าซาจะพาไปอัปเดตหัวใจของสาวน้อยหน้าใสอย่างสาวเบเบ้ทันชนกนั่นเอง
อุ้ยพูดอย่างนี้นี่หนุ่มครึ่งประเทศนี่ร้องไห้เลยนะตากล้องนี่ตอนนี้
นั่นน่ะดิ
เออ
ซับน้ำตา
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
เอาว่าแต่เป็นหนุ่มคนไหนคะซาร่าอัปเดตเดี๋ยวนี้เลย
ถ้าอยากรู้กันขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
อดใจรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้กันแน่ตอนนี้ไปพักก่อนค่ะ
ก็ได้
ตกลงสาวเบเบ้หัวใจมีว่างแล้วใช่ปะเย่เย่เราจะได้หมดคู่แข่งไป
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยค่ะคุณค่ะ
กล้าที่จะเปรียบเทียบนะ
ไม่แต่จะว่าไปเนี่ยเรียกได้ว่าสาวหน้าใสอย่างน้องเบเบ้เนี่ยนะคะหนุ่มๆหลายคนก็อยากจะหมายปองไงนึกออกมายิ่งล่าสุดเนี่ยนะคะนางเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ
จ้ะ อือหือ
BSC ด้วย
อุ้ยยิ่งสวยขึ้นไปอีกเลย
อือหือ
ใช่ก็คือเรียกิได้ว่าการันตีความสวยใสของเธอ
อะส
ถูกต้อง
ได้เลยนะคะดิฉันได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้เธอมีภาพหลุดจูจุ๊บกับหนุ่มแดนดนัย
อุ้ย
แม่จะบอกว่าอะไรรู้ไหม
ว่าแต่หนุ่มแดนดนัยเนี่ยใช่ตัวจริงใช่ไหมสละ
เขาบอกว่าหนุ่มแดนเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบญาติฝ่ายแม่
อ๋อ
คิดเป็นแค่พี่ชายเท่านั้นไม่มีอะไรเลย เป็นตัวหลอกจริงๆ เพราะว่าตัวจริงของเธอเนี่ยเป็นถึงหนุ่มนักเรียนแพทย์
ค่ะ
โอ้
ว้า
แล้วก็ไปด้วยกันได้ดีด้วย
โอ้ย แล้วอย่างนี้คุณแม่เขาจะยอมเหรอจ๊ะเพราะคุณแม่เนี่ยห่วงมากเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ลูกสาวก็สวยไง
อืม
ถูก
อืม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 
ยังไงอะ
ถ้าอยากรู้นะคะว่าคุณแม่จะว่ายังไงสาวเบเบ้เขารอตอบเราอยู่แล้วค่ะ
ก็มีคุยกันมีคบกันอยู่อะค่ะคุณแม่ไฟเขียวแล้วอะค่ะคือเราก็ไม่ได้แบบมาเปิดตัวออกสื่ออะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอว่าไปดูหนังไปกินข้าวก็คือคนนั้นคนเดียวหนูปีนี้24เขาปีนี้25ค่ะค่อนข้างใกล้เคียงแต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะ
ด้านนางแบบสาวก้านยาวบีน้ำทิพย์ก็ออกมาโต้หลังโดนปล่อยข่าวว่าแอบไปสวีทเปิดห้องพักเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรีกับไฮโซหนุ่มฮีมกัน2 ต่อ 2 ว่าไม่เป็นความจริงเผยยังไม่พร้อมเรียกแฟนด้วยซ้ำไปค่ะ
จันทบุรีไม่เคยไปเลยค่ะ <laughs> ยุ่งๆอยู่ตอนนี้ถ่ายละครแล้วเพิ่งกลับมาจากสวิตด้วยซ้ำถ้าไปเที่ยวกันก็จะมีไปด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องไปกันทั้งกลุ่มอะค่ะมันไม่ได้แบบว่าโหไปแบบสวีทรีวิวหรือแอบไปหวานหรืออะไรมันไม่มีอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่าเรียกว่าแฟนได้ยังครับพี่บี
ก็ยังเรียกไม่ได้อยู่ดีค่ะก็ยังเป็นเพื่อนกันต่อไป
ส่วนเพื่อนนางแบบอย่างสาวออร์แกนราศีหลังเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกับหม่อมราชวงศ์พันธ์ดิษฐ์ดิศกุลมาได้แล้ว 8 ปี งานนี้ฝ่ายสาวก็ไม่ขอพูดอะไรมากเพราะเกรงใจคุณชายค่ะ
คือการอันนี้ก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะคะเพราะว่าการเกรงใจทางฝ่ายของคุณชายการเกรงใจคุณชายไม่อยากพูดอะไรเยอะค่ะค่ะคบกันนานแล้วค่ะไม่ได้ปิดไปไหนด้วยกันตลอดค่ะไปทุกที่เลยค่ะตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะคะมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรขึ้นมาเดี๋ยวจะบอกนะคะ
อ๋อยหมดเวลาของพวกเราสามสาวแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงให้คุณผู้ชมได้รู้อย่างแน่นอนจ้ะ
ถูกต้องค่ะก่อนจากกันนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมทางบ้านทำกันแล้วหรือยังนะคะกับการถ่ายรูปของคุณเองนะคะกับป้ายทรงพระเจริญในอิริยาบถต่างๆในแบบที่คุณคิดจะสร้างสรรค์เลยนะคะแล้วก็อัปโหลดลงหน้า Facebook ทรงพระเจริญกันเยอะๆด้วยนะคะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะสำหรับน้องๆวัยมัธยมนะคะน้องๆคนไหนที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมปิ๊งยกห้องของคลื่นปิ๊ง98 FM แล้วยังไม่ได้สมัครนะคะตอนนี้สามารถดาวน์โหลดใบสมัครกันได้แล้วที่ www.facebook.com/pynk98fm ค่ะหลังจากนั้นก็ไปแข่งกันเรียนทำเกรดเฉลี่ยรวมของห้องให้ได้สูงที่สุดก็เตรียมไปปิ๊งกันยกห้องกับเงินรางวัล1 ล้านบาทเลยค่ะ
ว้าว
ซาร่าหายใจตรงไหนอะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันใช้ผิวหนังก็ได้วันนี้
ขอบคุณ
ค่ะ
สวยค่ะจากพิงดีว่าเครื่องประดับจาก Beautiful ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสามสาวก็ต้องขอลาไปด้วยภาพหลุดๆของเราคนบันเทิงที่จะมาสร้างรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะแล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงกับพวกเราสามสาวสุดสวยได้ใหม่ในรายการ
Hi N ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอนำเสนอควันหลงการเลี้ยงฉลองครบรอบอายุ 25 ขวบของหนุ่มขี้เล่นโตโน่เดอะสตาร์ที่เรียกได้ว่าฮากันทั้งงานค่ะ
ผมไม่ เมื่อก่อนก็จกข้าวเหนียวจกข้าวเหนียว
เมื่อก่อนก็จกข้าวเหนียว
เนี่ยก็ไม่เป็นไร
เห็นรุ่นพี่เต้นกันแล้วนะไม่เท่าไหร่เพราะลีลาของรุ่นน้องเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าต้องยกนิ้วให้ไปเลย